นี่พ่อควรเขากินนี่
ที่หนาห่อนไปเบิดเล็กนี่ก็ได้
เบิดแล้ว
ไทยลีนั่นตัวนี้
เบิดแล้วพอแล้ว
มันจืดอันนี้
พอแล้วมัน มันเปียกเลย แต่มันแน่นเคาะก่อน เบิ่งถังก้นถังก่อนไปเนาะ ถังดูถังก่อน บ้านเขา ก่อนนะ น้ำก่อน ใส่ลงไปนี้ เลี้ยงได้เยอะก็ได้ถ่านเยอะ ถ่านคุณภาพ ถ่านไม่มีเป็นถ่านที่ไม่ เวลาเผาไม่มีแตกไม่ไหม้เป็นการอบที่สมบูรณ์แบบ เผาไหม้การสมบูรณ์ไม่มีควันเวลา ทำ ปิ้งย่าง ไปถึง ลองปิดฝาดูก่อนว่าฝาปิดได้ไหม เยอะได้เยอะก็ได้เยอะ เพื่อป้องกันอากาศ ไม่ออกไม่แก๊สออกจากรูได้ เราดิน เหนียวที่ หลังดินเหนียวแบบนี้
อันนี้จะเป็นคอกไก่ไข่นะครับ นี่เป็นไก่ไข่ ไก่ไข่นี้พ่อก็เลี้ยงนะครับ นี่ไก่ไข่ธรรมชาตินะครับ ออร์แกนิก มีไข่แล้วครับ
น้ำใส่ไปเลยดินจะปิด
นี่พ่อจะเอาดินปิดตรงขอบรูนี่ครับ ขอบรูขอบนี่มัน
ต้องปิดรูตรงนี้นะ
ครับ
เพื่อป้องกันแก๊สออกจากนี้เวลาดินเราอัดถัง แก๊สมันจะไม่ออกจาก ให้มันรอยไม่ให้มีรอยรั่ว
ต้องปิดให้สนิทเหมือนว่าพ่อ
ใช่
ต้องปิดให้สนิทไม่ให้มี
ไม่มี
รอยรั่ว
รอยรั่วแก๊สออกไม่ได้ถึงมันถึงจะไม่แก๊สจะได้คายเร็วๆ
ต้องห้ามให้แก๊สออก
ปิดรูให้สนิทตรงนี้เอาลงมันจะเข้าร่องพอดี
นี่ แล้วก็ใส่ให้มันตรงล็อกนะครับของฝาถัง
ก็ได้เงี้ยเรา เอาไม้อันเนี้ยทุบให้มันแน่นไม่ใช่เอาใช้ไม้ทุบให้มันคายมันสลบสนิท
แล้วก็ใช้ไม้นะครับ ทุบให้มันแน่นนะครับ
ทุบมากทุบให้มันลงไป ร่องให้มันตามร่อง รูเดิมสนิท นี่แล้วนะครับ
อันนี้แน่นแล้วใช่ไหมครับ
ครับเห็นละ
นี่แน่นแล้ว ดูนะครับ ใช้ดินเหนียวนะครับในการทำให้มันแน่นนะครับความเหนียวของดินเหนียวนะครับ
เสร็จแล้วก็เอาฝาถัง
เมื่อมันแห้งมันจะแข็งตัวนะครับ
นี้มาปิดพอล็อกมันตัวล็อกมัน
นี่เราจะล็อกอีกรอบนึงนะครับโดย
ตัวนี้ตัวล็อกมัน
ฝาถังตัวล็อก เราซื้อที่บ้านซื้อแต่ถังนะครับเอามาเผาแล้วก็ทำเองนะครับ พวกนี้เห็นไหมครับ รอบๆนี้ทำเองหมดเลยนะครับ
มันจะเข้าล็อกประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวหาน็อตมาน็อตไปแล้ว
จะใช้น็อต ล็อกอีกรอบ ถูกไหมครับ
ครับล็อกไปแล้ว
เห็นไหมครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศออกขันให้มันแน่น เพื่อต้องการไม่ลดอากาศออกอีกถึงอัดแล้วยังไม่พอยังนัดอัดล็อกอีกหมุนล็อกเลย ยังไม่ขั้นหลายขั้นตอนครับ เสร็จแล้วก็รูตัวนี้ต้องปิดอีกเนี่ยจะเป็นช่องตรงนี้ห้ามมาแกะห้ามมากะตรงนี้มันเป็น ที่แก๊สขึ้นมาเราก็ต้องใช้ดินตัวนี้ปิด
เราก็ต้องมาปิดรูตรงใช่ไหมครับตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่เป็นรูที่ปิดเนี่ยตรงนี้ที่ฝาถังเนี่ยห้ามเปิดแล้วก็ดินนี่นะดินเหนียว โปะเข้าไป ให้มันแน่นให้มันแน่น แค่นี้ แต่กว่าจะทำเสร็จหลายชั่วโมงครับใช้เวลาหน่อย ใจเย็นหน่อย จะติดอีก ถังก็ต้องหุ้มสังกะสีนั่นถัง2 ลิตรลักษณะอย่างนั้นเราดูตัวก่อนแล้วก็มานี่ต้องหุ้มสังกะสีแล้วฝัง อากาศมันให้มันเก็บความร้อน
อันนี้คือถัง200 ลิตรนะครับอันนี้นี่เห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้
ดูเปล่าๆ
ถังเปล่าๆแบบนี้เลยอันนี้ซื้อมาใช่ไหมพ่อ
คือมา
นี่ซื้อมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ200 ลิตรนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมา
รูเจาะใส่ท่อใส่อะไรเอง
หุ้ม รูเจาะรูนะครับเจาะท่อเห็นไหมครับหุ้มสังกะสีอีกรอบนึงแล้วก็ขุดดินฝัง อีกรอบนึง
เนี่ย ตรงนี้ก็ ต้องปิดอีกเพราะกลัวไม่ให้มันแก๊สมันขึ้นมาจากรูนี้ถ้ามีดินเหลือก็ใส่อัดตัวนี้
ตรงไหน
ตรงนี้ที่ช่องนี้เพราะ
อ๋อ
ลมมันจะเป่าตรงนี้
นี่นะครับเราจะปิดตรงช่องเนี้ยเห็นไหมมันจะมี
ช่องนี้ช่องที่ขึ้นมาตามช่องนี้เนี่ย
ขอบช่องไอ้สังกะสีมันบ่
บางทีก็ปิดหมด
ช่อง สังกะสีพวกนี้เห็นไหมครับเป็นรูๆ
ก็ใช้ ให้มันเก็บความร้อนนะปิดให้ลงหมดเลยปิดเลย
นี่เราต้องปิดขอบรูตรงนี้ครับเพื่อป้องกันไม่ให้แก๊สมันขึ้นมานะครับต้องปิดให้สนิท
ให้ความร้อนมันให้มันอบอยู่ในถังอย่างเดียว ปิดทั้งหมดเลย อยู่ตรงนี้ ช่องที่มันขึ้นมารูตัวก็ปิดทั้งหมด กระบวนการไม่ ให้ไฟมันอบให้ความร้อนมันเยอะ เราก็ติดไฟง่าย ปิด ดินเหนียวเนี่ยปิดไว้ เพราะ ความร้อนจะอบอยู่ในถังถังก็จะร้อนเร็ว เอาดินอบเลย ดิน ยิ่งดินเหนียวยิ่งดี
เอาดินเหนียวจุ่มน้ำด้วย
ให้มันติดเลยตอนนี้ไอ้สังกะสีมันแห้ง
สีตรงนี้มันแห้งมากนะครับ อันนี้ครับเราจะปิดจนแน่นสนิทนะครับ มันจะไม่มีรอยรั่วนะครับเพราะดินเหนียวมันจะแห้งนะครับ แล้วก็แน่นติดแน่นทนทานนะครับ
โอเคจบแล้ว
มันจะเหลือตรงนี้เป็นปะ
อันนี้ตรงนี้ ไม่มีดินอบดินเอาดินทรายไปเนี่ย
อ๋
ถมไปให้เต็มตรงนี้
อตรงนี้เราจะเอาดินทรายนะครับเนี่ย
ใส่เข้าไป
มาถมแบบนี้ให้มันเต็ม
ให้มันเต็มไม้มันอบไปไม่มีเอาช่องเลย ดินที่ในคางใส่ให้มันเต็มเลย
พ่อว่าให้มันอบนะครับห้ามไม่มีช่องแก๊สออกมันมาพ่อ
ใช่ห้ามไม่แก๊สถ้าให้ไม่มีแก๊สให้อบเป็นความร้อนมันอยู่นี่นะอบความร้อนอยู่นี่ ยิ่งอบเลยมากอะไรร้อนร้อนเร็วก็ยิ่งร้อนยิ่ง ตัว ใส่เยอะๆมันจะได้อบความร้อนสูง
ลูกนี้ต้องปิดไหม
ตัวนี้ปิดเดี๋ยวจะเปิดได้ต้องให้ ไอ้ตัวนี้ออกมา จะมีเปลวไฟขึ้นเนี่ยที่ปล่อยแก๊สออกมาตรงนี้เดี๋ยวจะตอนนี้จะเผาแล้วจบแล้ว
นี่คือเสร็จเรียบร้อย
อ่ะ ลอย จบขบวนนี้เหลือแต่ก่อไฟติดข้างล่าง
อันนี้ ครับ
ตอนนี้เริ่มเผาแล้ว เดี๋ยวเรื่องการไหม้แล้ว
นะครับ เราจะเริ่มทำการเผานะครับ อันนี้เวลานะครับ 8:14 น.นะครับ
จะติด
อันนี้จะเคลียร์ข้างล่างก่อนนะครับข้างล่างต่อยไหมครับเราต้องเคลียร์ออกนะครับพวกเศษขี้เถ้าอันเก่านะครับ เก่าๆออกนะครับเราจะทำการเผา ใหม่นะครับ คือเราก่อไฟนะครับก็ก่อธรรมดาเลยครับก็จะมีเศษไม้นะครับกะลามะพร้าวตัวนี้จะติดไฟง่ายมากนะครับ ก็จุดไฟธรรมดาปกติเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเติม
เติมตลอดจนกว่าไฟจะติดแก๊ส
ไฟให้มันติดตลอดนะครับ เติมพวกเศษไม้นะครับพวกไม้พวกเนี้ยใส่ลงไปนะครับให้มันติดตลอด เพราะว่าใส่น้ำมันบอ
ให้มันติดเลยน้ำมัน
ต่อที่หลุมนะครับหลุมนี้จะขุดประมาณ50เซนนะครับเพื่อ
เห็นไหมพอ
ฝัง
ไฟมันลุก
นะครับ
เอาน้ำมันเครื่อง
อันนี้น้ำมันเครื่อง
เก่าๆใส่
เก่าๆ
เติมให้ลุกเร็วๆมันไฟมันติดแล้วไง เห็นช่องปล่องไฟขึ้นมาไหม เราจะขึ้นรูเนี้ย
นะครับ
ข้างล่าง
อันนี้คือช่องปล่องไฟนะครับ แต่ถ้ามันติดมากๆจะมีไฟลุกพลูบพลูบขึ้น
เดี๋ยวช่องถ่ายตอนมันติดไฟแก๊สขึ้นอันนี้ตอนนี้ก่อแล้วมันแค่เผาให้มันแก๊สใน มันหมดก่อน
อ๋อคือเผานี่คือจะทำให้แก๊สมันออกข้างบน
จะให้แก๊สในไม้มาออกให้หมดก่อนในไม้จะคายกับมันเอง
อ๋อ
แต่เราเผาแค่ให้ไม้ให้มันแก๊สอยู่ในไม้ที่ว่าความชื้นไล่ความชื้นจากไม้ที่อยู่ในท่อในถังเนี่ยให้หมด ให้มันแห้งแห้งเสร็จเป็นแก๊สแก๊สมันจะ
อ๋อ
ดูดแก๊สมันจะพุ่งออกตรงเนี้ยเป็นแดงไปเลยค่อยมันดู ประมาณตอนนี้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวมันติดก็ดู ตอนนี้แค่เผาไม่ติดก่อน เผาไม้ตัวนี้
คือเผาไม้ให้เผาให้ติดนะครับไม้
การเผาไม่ต้องไปเผาลึกเพราะท่อมันอยู่ข้างตรงกลางให้มันห่างอยู่ประมาณสัก25 เซนสัก10ประมาณฟุตหนึ่งให้ไฟมันดูดเข้าไป ไฟมันจะดูดเข้าไปปล่องไฟมันจะดูดเข้าไปรูเนี้ย ยิ่งลมแรงไฟมันก็ดูดยิ่งแรงยิ่งดูด ตรงนี้ก็จะไม่ให้มีรอยรั่วโดยการปิดหาทางเสียปิดรูตรงช่องนี้ให้เห็นโซมปิดอ่ะอย่างเงี้ยทีนี้มันก็จะ
อันนี้ทุกคนอาจจะงงนะครับไอ้ท่อตรงนี้มาติดทำไมนะครับท่อไอ้ถังตรงนี้คือมาติดกันลมนะครับไม่ให้มัน ออกนะครับ ก็คือจะทำให้ลมอะครับมันจะเข้าไปอยู่เฉพาะตรงนี้ตรงกลางเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเห็นไหมครับช่องลมตรงนี้น้อยๆเนี่ยคือต้องปิดอีกรอบนึงนะครับ พ่อกำลังจะหาที่มาปิดนะครับต้องปิดนะครับแบบเนี้ยกันให้ลมอะมันผ่านไปช่องเดียวนะครับ ดันความร้อนเข้าไปอยู่ในท่อนะครับความร้อนเมื่อเข้าไปอยู่ในท่อครับมันจะอบอยู่ในตรงเนี้ย นะครับอบอยู่ในท่อนะครับ ปล่องไฟเขาจะระบายออกมา
ต้องใช้เยอะ
ไม้นี่คือมาทำเชื้อเพลิง เฉพาะ ครับ
เนี้ย
นี่แล้ว
ไม้ก็เผาได้แต่มันต้องเอาไม้เข้าไปเผาให้มันลุกต้องใส่ไม้ไปเข้าไป มันจะได้ ไปเรื่อยๆจนกว่า แก๊สคายแก๊สมันจะถึงอยู่ใส่ ให้มันลุกตลอดยิ่งเติมไฟให้มันตลอดให้มันลุกตลอดเดี๋ยวแค่นี้
แปลว่าต้องเติมตลอด
เติมไฟเพื่อเติมให้ไฟให้มันติด ถ้ามันติดแล้วก็แล้ว มันก็หยุด มันก็จะปาคายแก๊สในตัวมันเอง ตอนนี้เราต้องเริ่มต้นเราต้อง เติมไฟไปก่อน ที่ใช้เวลานานหน่อยขึ้นอยู่กับไม้ที่ข้างใน ว่าจะติดแก๊สเร็วหรือช้า
อันนี้คือขั้นตอนเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยรอแต่เผาให้รอให้แก๊สติดอย่างเดียว
เอาไปว่ารอให้แก๊สมันติด
แก๊สติด ถ้าติดเสร็จแล้วก็จะออกไปรูปถ่านคือเช้าไม่ได้ค่อยเก็บ ถ้ามันติดไม่ได้ก็ต้องให้มันติดให้จนกว่าแก๊สจะติดที่จะใช้ได้ ให้ไหม้สมบูรณ์ นั่นแค่อบ ไฟที่ความร้อนมันจะขึ้นจากในรูท่อตรงกลางนะ
แปลว่าถังแค่อบแต่ว่าไฟความ
ความร้อน ไฟที่ลูกร้อนขึ้นมาเป็นความร้อนมันจะขึ้นจากลงมารูนี้ มันอยู่ในท่อนะอย่างเดียวไอ้ไฟ
แต่ว่าที่เรารีดก็คือจะเอาความร้อนเก็บไว้นานๆ
ไอ้ไฟให้มันอยู่ในถังไอ้ความร้อนอยู่ในถังเยอะ อย่าให้มันออกอย่าให้มันระบายเร็วยิ่งรีดเท่าไรยิ่งความร้อนอยู่ตรงนี้เยอะได้เร็วไฟแก๊สก็จะคายง่ายเร็วขึ้น คือเราไม่ต้องการเผาใช้เวลานานถ้ารีดได้นานได้เร็วแก๊สติดเร็วแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียว ชั่วโมงอาจ2 ชั่วโมงก็ติดละก็ชั่วโมงแล้วแต่ไม้ในไม้แห้งไม้ไม่แห้งหรือแห้งคือไม้หมาดๆดูว่ามันจะติดเร็วในไม้หมาดไม้หมาด ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของไม้ที่เราผ่าด้วยถ้าเราผ่าได้ดีก็ดีถ้าไม้ท่อนใหญ่ก็ติดยากหน่อย ไฟนี่ก็จะเติมไปเรื่อยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยแล้วมันจะดูดเรื่อยดูดเรื่อย ลมท่านี้ก็พัดตอนนี้พอดีลมมันพัดมาไม่ต้องใช้ไอ้พัดลมมันจะดูดขึ้นมาเนี้ย ดูดช่องเข้าช่องนี้มันก็ดูดขึ้นมาเนี้ยขึ้นนู่น อบนี่แหละ เป็นลมแล้วครับ ติดไม่อยู่ ติดไม่อยู่เปลี่ยน ติดไม่อยู่แล้วก็เปลี่ยนไปตัวนี้ ไปตัวนี้ก่อน ของ วันก็รอขั้นตอนจบแล้วเราจะให้ไฟติดอย่างเดียว หลายชั่วโมงแล้ว บอกไม่ได้ว่าจะติดตอนไหน ขึ้นอยู่กับไม้ข้างใน การเติมไฟแค่นั้น ดูไฟไป แก๊สไหวก็แก๊สการใส่ การคายแก๊สของมันกำลังเก็บติดแก๊สแล้วสมบูรณ์ ข้างล่างก็แก๊สเดี๋ยวมันเอาฟืนเอาแล้วมันจะแก๊สเนี่ยแค่แบบข้างล่าง ดันไว้ข้างบน
สมมุติแล้วเอาฟืนออก
ดอกนะพอเสร็จแล้วเอาฟืนออกได้ ไม่ฟืนแล้วมันจะแก๊สติดแต่ภายในตัวมัน ผมไม่สมบูรณ์แล้ว ประมาณ แล้วแต่ขนาดเขาแล้วแต่ฟืน ว่ามันจะ แสดงว่ามันจะใครใครว่า ไม่ใส่ระยะเวลาการเผาจะโม่งมันจะขึ้นเบิด ติดละ
ที่ว่าแก๊สมันติดแล้วก็คือนี่คือแก๊สติด
ร้อน ติดแล้ว ติดแล้วอุณหภูมิอยู่ในประมาณ800องศาถึง 1,800 ถึง 1,000 องศา อุณหภูมิในท่อเนี่ยที่เผาไหม้เนี่ย ที่ลุกอะที่เปลวไฟอะประมาณ8ถ้ากลางคืนสูงประมาณนู่นเกือบเมตรอันนี้กลางวันมองแค่นี้มองไม่ค่อยเห็นแต่ว่ามันก็ยังทะลุมา ดูไฟเปลวไฟขึ้นมาเป็นแก๊สนั่นแก๊สที่ถ่ายออกมาจาก ฟืน เราไปทุบคายแก๊สออกมา การคายแก๊สจากเต็มที่แล้ว ประมาณอีกไม่รู้กี่ประมาณสัก2 ชั่วโมงชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆอาจจะหมด แล้วมันก็จะดับภายในตัวเอง3 ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้ว พอดับเสร็จก็แห้ง ไป แก๊สหมดก็ ให้อุณหภูมิลดความเย็นลงประมาณนี้ตอนเย็นก็ดับก็ใช้ได้แล้ว ประมาณ6 โมงแล้วเปิดดูแก๊สดูถ่านตอนนี้กำลังเผาไหม้อยู่ เดี๋ยวตอนเย็นประมาณ6 โมงเย็นจะได้มาดูถ่านเรา ไปเต็มที่เลยตรงนี้เลย ไม่สมบูรณ์อันนี้จะดูถ่านก่อน ดูถ่าน
อันนี้คือเผาไหม้สมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้รอถ่านเย็นนะครับ
เวลา6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง
ใช้เวลา 6-7 ชั่วโมงวันนี้นะครับ
แกะฝาทั้ง ฝาถัง โอ้เดี๋ยว เคาะ ฝาถังมันแน่นเคาะก่อน ตรงนี้ ดูฐานครับมาดูเรียบเลย ไม่หมด
นะครับ
เป็นก้อนดำหมดเลย ไม่มีงอกไม่มีอะไรเลยสวยงาม
นี่ก็ถ่าน
หมดแล้วใช้ได้เลยครับดูแต่เสียงถ่านนี่ ดูเสียงถ่าน ยังร้อนอยู่ ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวงั้นมันจะ ติดไฟ
จะติดไฟบ่เนี่ย
ยังไม่มีไฟถ้ามีไฟก็ติด แต่ถ้าไม่มีไฟก็ไม่ติดร้อนอยู่ ถือว่าผ่าน เยี่ยม
อันนี้ 6:04 นะครับ ก้อนถ่าน
ไปดู มันไม่ครบมันโอ้ดูสารลูกจริงๆเลย
โหเป็นแท่ง
ไม่มีเลย นิ่มเลย แค่นี้คือแต่กระสอบใหญ่เลย สอบยาวเลย ไม่เชื่อเลย สอบอาหารนึงมั้ง
นี่เป็น มันเคยเป็น อันบ่เป็นปานใดอันนี้ค่อยเป็นงาม
เป็น
แม่น
เสียงมันดัง เสียงมันดัง แก่ง คุณภาพ
มันบ่ได้ดำปานใดตัวนี้
เมื่อมันจะไปติดมันไปถ่ายจะไปติดมือ
บ่ค่อยติดมือปานใด
ไหม ในการพูดได้การอบไม่ใช่การเผา เผามันจะติด
เอาผู้
แต่ถ้าอบ
ผู้บนนะ
เอามันจะมีคือมันจะติดมือ
เห็นไหมมันบ่ติดมือคือถ่านที่
มันจะติดมือ
อันตะกี้เราจับ
คือถ่ายชา
ไม่พ่อควรยังกินอยู่
ที่น่ะห่อนไปเบิดเล็กนี่ก็ได้
หมดแล้ว
ไทยลีนั่นตัวนี้
หมดแล้วพอแล้ว
มันจืดอันนี้
พอแล้วมัน
มันเป็นยังดอกมันอยู่ทั้งปูน
ใส่ถุง
เขี่ยออกมาเนี่ยเขี่ยออกมามาเนี่ย
มันได้จักถุงว่าหันได้มาจักถุง
มันหม่องฟาง สองนี่แหละเบิดนี่แหละ
ต้องสอบแล้ว
ปาดกระสอบหนึ่งเลย
ไม่เหมือนทั้งสองแม่นบ่
แต่ดีอยู่มันใหม่
คนบอกแล้วบ่เสียแม่บอกแล้วบ่เสียข้ามเมืองเตาก็ ถังมันก็ห่อน
มันจากลงยูทูบแล้วเปิดเบิ่ง
ว่ามื้อเช้าเป็นหยังจะเอาออกบ่ฟัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาบ่เห็นบ่เป็นหยังเขาบ่เห็นดอก